สวัสดีครับพบกับผมช่องภูผาพาลุยสวนนะผม ตัวจริงเสียงจริงครับผม อยู่กับผม กับสวนกล้วยครับผม อ่าอยู่ ช่วง อ่าตะเวนกำลังตกดินครับผม แรงๆ ครับผม เบิ่งกล้วยไงครับผม อาจจะกลับกล้องบ่ได้นะครับผม ถ่ายกล้องหนานะครับ ถ่ายกล้องหนาโทรศัพท์ ไหนมายางไม้กล้วยครับผม ไม้กล้วยมัดข้อห่วง อ่าหลังจากค้ำไปน้ำนะครับผม หลังจากค้ำแล้วก็มามัดข้อห่วงไม้ปีกล้วยครับผม ตัดปีไม้กล้วยครับ ประมาณนี้แล้วครับผมในสวน กล้วย พิกัดอยู่อำเภอสังคมจังหวัดอุดรธานีนะครับผม สวนกล้วยสายพันธุ์หอมปทุมนะครับ เอ่อก็มี เอฟ ซี นะครับ เข้ามาคอมเมนต์ ทางช่องอยู่นะครับผมว่า ให้ไปลุยสวนที่บ่มีประสบการณ์บ้างนะครับผมแต่ว่า ทางสวนก็บ่มีเวลาออกไปข้างนอกนะครับผม บ่ได้มีเวลาไทย นะครับผม หาเวลาบ่ บ่ซ้ำนั่นปานใดครับผม บ่ค่อยมีเวลาว่าง นะครับผม ได้แต่ดูแลสวนกล้วยของเจ้าของนะครับผม เป็นแนวทางให้ เกษตรทุกๆท่านนะครับผมที่รักการปลูกกล้วยนะครับผม วันที่หนึ่งนะครับผม ทางสวนก็ได้ นัดไม้ นะครับผม ได้นัดไม้ตัด กล้วยนะครับผมให้ แม่ค้านะครับผม แม่ค้าอยู่อำเภอบันดุง จังหวัดอุดรธานี บ้านเกิดของผมเนี่ยครับผม อยู่บ้าน ของผมอยู่บ้านหนองเดืออำเภอสังคมนะครับผม ขึ้นจังหวัดน้ำกันนะครับผมอำเภอบันดุง อำเภอบันดุงจังหวัดอุดรธานีนะครับผมของผมอยู่อำเภอสังคม อุดรธานีคือกัน บ้านผมจะเยื้องออกไปทาง อ่าโพนพิสัยหนองคายพุ่นแล้วครับผมนี่ ทางออกเยื้อง อ่าถ้าเขาทางบ้านผมกับทางอำเภอเพ็ญ ทางอำเภอเพ็ญ แล่นมาเรื่อยๆครับผมก่อนเขา อำเภอสังคอมอยู่นะครับผม อ่าก่อนเขาอำเภอสังคอม แล่นออกจากอำเภอเพ็ญอันอำเภอเพ็ญนะครับผม แล่นออกจากอำเภอเพ็ญมาเรื่อยๆ อ่าครับ ไทยเอง นิยายเองครับผม บรรยายเอง ไทยเองบรรยายเองครับผมนะ อ่ากับประมาณนี้แล้วครับผม อยู่ในสวนกล้วย กับบ่มีหยังมากมายนะครับผม การดูแลก็ บ่ถือว่า เชิงว่ายากว่าง่ายนะครับผมดูแล เอ่อถ้าในเรื่องใบเหลือง ใบเหลืองใบด่างใบไหม้จังซี่นะครับผม เอานี่ เอ่อโดยส่วนมากแล้วทางสวนก็บ่มีประสบการณ์ มากปานใดนะครับผมแต่ว่า เอ่อก็พอไปรอดได้ครับผม พอดูแลไปรอดได้นี่คือจังซี่ ผมก็จะ อ่าจงไว้ก่อนนะครับนี่ บ่ค่อยได้ตัดออกนะครับ ใบเหลือง เหลืองปนเขียวอยู่นะครับผม เป็นใบเหลืองปนเขียวอยู่ ส่วนมากผมจะบ่ได้ตัดออกนะครับผม ก็คือปล่อยให้มัน หักลงเองนะครับ บ่ค่อยมี ผลกระทบปานใดนะครับ ใบด่างไปใบไม้ ก็เป็น ข้อบกพร่องอยู่นะครับผม เป็นข้อบกพร่องอยู่ ถ้ามีใบด่างใบไม้ กล้วยเฮามันก็จะ รีบขึ้นจังซี่ละ เป็นหน่วยรีบๆครับผม อาจจะบรรยายบ่คือกันนะครับเนาะแต่ละช่องแต่ละบอน โดยส่วนมากแล้วก็ เอ่อ ผมมองว่า เอ่อขึ้นขึ้นอยู่กับการใน อ่านี่นำนะครับผม กับพวกสารอาหารแร่ธาตุต่างๆนี่แหละ ธาตุอาหารบ่ครบถ้วน บ่เพียงพอนะครับผม อาจจะบ่เพียงพอ เห็นให้กล้วยน้อยอันกล้วย หน่วยรีบครับผมเป็นกล้วยน้อยรีบ ลูกรีบ ศัตรูก็มี ตั๊กแตนนะครับผม ศัตรูนี่ผมเห็นตั๊กแตนอยู่ มีศัตรูนะครับผม เป็นสัตว์ปีกนะครับ ตั๊กแตน เห็นมันกัดหน่วยกล้วยอยู่นะครับผม จะสร้างความเสียหายให้ทางสวนอยู่ครับผม ถ้าขายเครือหนึ่งก็ตกเครือละสองร้อยพู้นแหล้วครับผม แต่ละเครือตีไปเครือละสองร้อยนะครับผม ต้นหนึ่ง ต้นหนึ่งเครือหนึ่งเครือละสองร้อยบาทครับผม เพราะว่าเครือหนึ่งจะอัน อ่าตกอยู่ อ่าถ้าสร้างเป็นกิโลก็สิบสิบโลขึ้นอยู่ครับผม สิบโลขึ้น สิบโลสิบสองโลนะครับนะครับผมประมาณนี้แหละ สิบโลสิบสองโลนี่แหละ ประมาณนี้แล้วครับผม ไทยสวนกล้วยเบิ้งครับผม เป็นแนวทางให้ ทุกๆท่านครับผม ที่รักปลูกกล้วย มักปลูกกล้วยนะครับเนาะ ประมาณนี้แหล้วครับผมสวนกล้วยผม ใส่ปุ๋ยครบแล้วครับผม รอแต่ ให้น้ำครับผม รอแต่ให้น้ำรอความตึงความใหญ่นะครับผมความยาวได้แล้วนี่ ความยาวมาเต็มแล้ว เหลือแต่ความตึงนะครับผม ความใหญ่ ประมาณนี้แล้วครับผม ฝากคลิปไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับผมขอบคุณหลายๆครับที่ ท่านผู้ชมเสียสละเวลาเข้ามารับชมทาง ช่องภูผานะครับผม ขอบคุณหลายๆครับผม ฝากกดติดตามแนะนำเลยนะครับเด้อจะได้ตัด ภายในวันที่หนึ่งเนี่ยครับผมตัดเครือวันที่หนึ่ง ตัดให้ลูกค้านะครับผมในนัดหมายเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยครับผม เพิ่นเจ้าอยู่ อ่าสองสามร้อยโลนะครับผม เพิ่นว่าถ้าบ่ได้สามร้อยโลก็เอาสองร้อยโลนะครับผมประมาณนี้แหละนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆครับผมสวัสดีครับผม